เฮ้ยพี่เสื้อพี่ใส่โคตรเท่เลยอะ
อยากได้ใช่ไหมล่ะ งั้นนี่เลย เจ บี เอ Jotaro Edit Black Emo Anime Shirt เสื้อสีดำสุดคูลพร้อมสายตาโจทาโร่ที่ใจเกเร สามารถซื้อได้ง่ายเพียงแค่เข้ากลุ่มที่อยู่ใต้ description ไปที่ Store ก็จะมีเสื้อให้ซื้อแล้ว และจะมีคอลเลกชันอื่นๆตามออกมาอีกมากมายในอนาคต และสามารถ Request เสื้อที่ต้องการได้ที่หน้า wall ของกลุ่มเลย ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมอัดลงเป็นบูมานะครับ ก็มาดูกันนะว่า ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร ชินระ มันชื่อชินระใช่ไหม มันชื่อสักอย่างหนึ่งอะเออโอเค อุ้ยผมลืมอัพ damage ทุกคน เพราะผมน่าจะ เอ เอฟ เค รออ่ะ เอ้ย เอ เอฟ เค ไม่ได้สิ ไม่รู้นะว่าจะครั้งเดียวได้หรือเปล่ามันบูมา อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ครั้งเดียวแหละ <laughs> เหมือนเกมมันรู้อ่ะ ไอ้เวน มึงจะดวงดีเกินไปแล้วนะ โอเค ผมกดทีละอย่าง ผมกด จาก quest damage ตรงนี้เลยนะ ได้ยินเสียงอไหม เอ้ย นี่ summon เออ กดทีละอย่างนี้เลยนะ โอ้โห เสียเวลาชิบหาย อาสิ อุ้ย กดไม่โดน โอเค รอบที่สอง แม้ตื่นเต้นจริง โอเค รอบที่สองได้ครับ พอรับได้อยู่นะ รอบที่สองได้ เอ้ย พอแล้ว โอ้ไม่ พอนะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อู้ชิระสองตัว มามามา ตอนนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมเอาตัวแบบว่า ของสำหรับตาที่แล้วนะ อาจจะเอาตัวที่มันขัดหูขัดตา เดี๋ยวเอาบูมาไปเผื่อด้วย เอ้ย กิลกาแมช มันมันเปลี่ยนตัวหรือเปล่า อีวอฟได้ เฮ้ย อีวอฟโคตรถูก ทุกคน what the fuck what the fuck what the fuck อ๋อ คอส หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน คอสหนึ่งล้านทุกคน ว่าไปแล้ว แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นตัว one shot อืม นะครับ อ่า ไม่พูดมาก ไม่พูดมาก อ่า เราใส่กิลกาแมชมาด้วย อันนี้ใส่มาเผื่อนะครับ เพราะว่าเราเล่นด่าน เพราะผมจะรีวิวจากด่านแรกเนาะ โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเค มาแล้วนะครับ วางไปก่อนเลย จิ้ง ลืมเปิดเสียงขอโทษ อุ๊บ เชี่ยผมลืมเปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่าวะอ๋อเออบูมาไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ stat ของชิโร่เริ่มแรกเจ็ดวิ per attack damage หนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ยผมมันมาผิดยุคหรือเปล่าเฮ้ย ชิบหายละ ไหวไหมวะ น่าน่าจะไหวอยู่นะครับ มาผิดยุคหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ก็ต้องดูก่อน อ๋อ เป็น เอ โอ อี เอ โอ อี อันนี้ชื่อชินละ ผมไม่เคยดูไฟ เคยดูแต่ว่าดูไม่จบ อืม เพราะรู้สึกไม่ชอบ แต่ใช้แต่สตูดิโอเดียวกันกับที่ทำโจโจ้นะ ดูสิ อืม What the fuck <laughs> มาเต้นรำอะไรตรงนี้เหรอลูก อ๋อ เอาใหม่ อัปเกรดขั้นต่อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อืม มันก็นานๆอยู่นะ แต่มัน เอ โอ อี ครับ <coughs> Full เอ โอ อี อาจจะต้องเอามาเอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าขั้นสุดท้ายจะเป็นยังไง อาจจะต้องเอามาเทียบกับ เอ่อ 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 มันชื่ออะไรวะ ชื่อบนเรือได้ไงอ่ะ Endeavor เออ อุ้ย เกือบเต็มเลยเอ้ย ขาดสองบาท what the fuck หน้าตาไหมลองดูหน้าตามัน <coughs> เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ โอ้ย ตกใจ โอเค อัพขั้นแรกเลยครับ บวก สองร้อยห้าสิบ damage โอ้ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม ไปไป ตามสบายเลยลูก ตามสบาย อืม ไปไป เอาดิ เอาดิ อืม มัน full เอ โอ อี เออ ก็ถือว่าโอเค มั้ง อาจจะอยู่ในเกณฑ์โอเคก็ได้ อัพไม่เยอะนะครับ น่าจะประมาณสี่ห้าขั้น เออ ประมาณสี่ห้าขั้น <coughs> อืม ประมาณสี่ห้าขั้น ไม่เหมือนบูมมาโอ้โห ถ้าจะขนาดนั้น ขั้นต่อไปพันสี่เลยนะ อู้ มันก็ มันก็ดู มันก็ดูใช้ได้นะ โดยเฉพาะไอ้ประกายไฟเนี่ย โอ้ ถ้า ถ้าลงแปดตัวนี่หนักแน่ particle มันเยอะดูดิ เฮ้ยแต่มันดูเท่ดีนะ แต่ทำไมต้องพุ่งไปข้างหน้าวะ ว่าน่าจะเป็นท่าในเรื่องเลยเนาะ คง คงจะใช่แหละ น่าจะเป็นท่าในเรื่อง ไปลูก โอเค เอาไปพันสี่ฮะ โอ้ ตอนนี้ stat เป็น damage เก้าร้อยห้าสิบ range เป็นสามสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดวิ per second per attack เหมือนเดิม ต่อไปเปลี่ยนท่านะครับ ไม่ลบความเร็วการโจมตีนะ ไม่บวกระยะ บวก พันสี่ร้อย damage เปลี่ยนท่าโจมตีเขียนว่า พันไฟพัน โช น่าจะอ่านอย่างนี้นะ ผมคิดว่าตามอนิเมะ ไฟพันโช เสียงมันดังไปหรือเปล่า อืม มาดูกันเล่นๆนะครับ ดูกันเล่นๆ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะ เพราะผมไม่ไม่ได้ดู Fire Force นะครับ ถ้าแบบผมรู้รู้จักเรื่องอนิเมะตัวอนิเมะผมก็จะคุยได้เยอะหน่อย Fate ผมก็ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไงอะ Fate มันหลายหลายเรื่องเกินนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ดูเนาะ โอเค ไม่พูดมากนะ ไม่พูดมาก ระเบิดไปลูกๆตูม ตูม อัพขั้นต่อไปเท่าไหร่พันเก้าโอเค กดไปแล้วฮะพันเก้า อุ้ย ว้าว อุ้ย หู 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 อุ้ย ใช้เล่นนะทุกคน ใช้เล่นนะ อู้เอฟเฟกต์อลังการมาก อารมณ์แบบอันนั้นเลย มันชื่ออะไรวะ เคนสุเกะ โยชุเกะ ไอไอไอร่าง demon อ่ะ เออ ประมาณนั้นเลยดูดิ โห my god อืม อุ้ย กดผิดอีกแล้ว ทำไมสิ โห ยิ่งใหญ่อลังการ ถ่ายแคปไว้ครับผม แคปไว้ โอ้โห แปดพันห้า เอ่ม เอ่อ เอามาลงที่เซเบอร์แล้วกัน น่า น่า น่าจะพอได้อยู่ครับ แปดพันห้า ขั้นสุดท้ายเนาะ บวก สี่พันเก้าร้อย damage โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ชินรับไม่ค่อยดี แต่โชคดีผมเสียเพชรไม่ได้เยอะนะครับ ผมไม่ได้เสียเพชรเยอะ เอาไปเทียบกับ Endeavor คงไม่ได้เนาะ เพราะ Endeavor น่า น่าจะโหดกว่าเยอะเลย อืม เฮ้ย แต่มันทำ damage ไฟหรือเปล่าคะ เอ้ย Endeavor ก็ทำ damage ไฟหรือเปล่า อืม โอ้ แต่มัน โห ถ้าลงแปดตัวแล้วเปิดไฮไม่อยากนึกภาพเลย ปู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 กันนะ โอเคครับผมลง ลงสักสองตัวแล้วกันเนาะ นี่ สองพันห้าร้อย per wave สองตัวน่าจะพอดี น่าจะได้ขั้นสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม skip ไปเลยก็ได้ โอเคครับทุกคนถึงละ แปดพันห้าร้อย โอเค ประมาณนี้นะ โดยรวมนะ ระยะประมาณนี้นะครับ เอส พี เอ เจ็ด นะครับ range range ประมาณ สามสิบสี่ Effect Skill อลังการนะครับ แต่ถามว่าใช้จริงได้ไหม หมื่นกว่าแล้วติดไฟเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจ ก็พิจารณา พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะ แต่ถ้าให้ผมมองจริงๆ โดย โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องมาก ผมมองว่าอาจจะยังไม่ว้าวเท่าไหร่ อ่ะ งั้นก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดเห็นยังไงบอกกันได้นะครับ ตัวนี้ดีไม่ดีสำหรับมุมมองของทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ